อุ้ย
ไปรถ
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย รถเพื่อนถาม รถเพื่อนเอาเกือบเอาไปแดด
เฮ้ยเกือบโดนหามแล้วเฮีย
อุ้ย เห็นเลยเกือบแล้ว
ไปขับดีกว่าน้องโตมา
เท่ซะด้วยเด็กประเด็นนะ
ใครใคร
ไอเด็กแว้นนี่ไอเด็กแว้นนี่มันกวนเอาไปดูหัวมันดิหัวมันยังเกรียนเลย เฮ้อ รถฉันยิ่งจะช้าอยู่โอ้ย
คนวัดอ่ะ เฮ้ยไอ้สองคนนั้นอ่ะจอดเด้
ไม่จอดครับไม่จอด
จอดเด้พวกมึงอะจอดเด้ พวกมึงเด็กไหนวะฮะพวกมึงเด็กไหน แก๊งไหนวะพวกมึงอะ ตายปะน่ะ ตายว่ะไอ้เหี้ย เหี้ยแป๊บนึงนะ
เป็นในเรื่องนี้